สวัสดีครับผม Aod Smart นะครับวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเจ้าตัวสโคปแคม ที่เพิ่งสั่งมานะครับเพิ่งมาส่งสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ ราคามันอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทนะครับรวมส่งก็318บาทเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับว่าสโคปแคมราคาประหยัดหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับและมันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับแต่ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมถ้าใครยังไม่กดติดตาม ก็รบกวนกดติดตามหรือกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนะครับเดี๋ยวแกะกันเลย สภาพมาก็เนี่ยครับห่อมาแบบอย่างนี้เลยนะครับ นี่ กล่องก็มีบุบมียุบ นะครับอันนี้ผมสั่งมาจากเมืองจีนนะครับ สั่งผ่าน Lazada มานะครับซึ่งถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะขึ้น ชื่อสินค้าแล้วก็ร้านที่สั่งมาให้นะครับจะได้ไป search หากันได้นะครับเดี๋ยวเราแกะกล่องดูว่าสภาพเป็นยังไง โอเคครับ นี่หน้าตาก็ข้างในก็ไม่น่าจะมีอะไรเสียหายนะครับกล่องก็มีแค่นี้ครับ ก็มีมา2ชิ้นนะครับ3ชิ้น จะแกะดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับสโคปแคมตัวนี้อันนี้เป็นจุดที่จะยึดเจ้าตัวขาจับโทรศัพท์นะครับ ส่วนชิ้นนี้ก็เป็นขาจับโทรศัพท์แบบยืดอย่างนี้นะครับค่อนข้างแข็ง มีตัวรองมาอย่างนี้ กันโทรศัพท์เป็นรอย อย่างนี้นะครับ โอเค และอันนี้ก็เป็นตัวที่จะยึดกับเจ้าตัวสโคปนะครับเดี๋ยวผมจะลองประกอบดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการประกอบกันเลยดีกว่านะครับว่า2ชิ้นจะประกอบยังไงนะครับ ก็คือเริ่มจากชิ้นนี้นะครับชิ้นที่จับขาจับโทรศัพท์นะครับมันจะมีตัวนี้นะครับก็คือจะสังเกตว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ มันจับได้2ชิ้น2อันนะครับโทรศัพท์ก็คือจับได้ที่เล็งผ่านกล้อง กับจับทั่วไปนะครับถ่ายได้ทั่วไป2ชิ้นทีนี้ ผมจะทำการคลายน็อตตัวนี้ซึ่งมันไม่มีอะไรโผล่เห็นไหมครับเราก็คลายนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็ตั้งสโคปนี้ประมาณนี้นะครับ ก็คือตรงนี้จะทำการจับเจ้าตัวสโคปไว้ ส่วนชิ้นนี้นะครับเราก็ อย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับมันจะมีร่องให้ใส่ได้นะครับในนี้ แล้วก็ใส่ไปในร่องนี้นะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็ขันน็อตตัวนี้เข้าไปนะครับเป็นการยึดจับนะครับหมุนเข้าไปนะครับ ขาจับอันนี้มันก็สามารถเลื่อนได้นะครับเนี่ยเลื่อนได้ ตรงนี้ก็จะติดกล้องอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับตรงนี้ก็ติดตรงนี้ติดที่เล็งผ่านสโคปนะครับ เมื่อเราปรับได้ระยะนี่อย่างนี้ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ หรือถ้าเราไม่ใช้ขาจับตัวนี้เราจะใส่เป็นกล้องแบบดิจิตอลเลยก็ได้นะครับกล้องดิจิตอลมันจะมีแบบตัว เสียบอย่างนี้เหมือนกันนะครับที่จะขันเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองติดกล้องโทรศัพท์ให้ดูนะครับว่าเวลาติดแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ผมทำการประกอบเจ้าตัว ชุดสโคปแคมเสร็จแล้วนะครับและตอนนี้ผมก็มีกล้องมาติดเป็นตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะติดผมอธิบายนิดนึงนะครับว่า ขาจับที่เขาแถมมาเนี่ยมันเป็นแบบสปริงอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างจะหนีบยากนะครับแล้วก็แข็งผมก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่นะครับถ้าใครหาตัวใหม่มาได้อย่างนี้นะครับอันแบบนี้ที่เป็นสกรูขันอย่างนี้นะครับ มันก็จะใช้งานง่ายและสะดวกมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการติดเจ้าตัวสโคปแคมนี้ครับ ใส่ลงในสโคปเลยนะครับขั้นตอนวิธีการติดนะครับ เพื่อเห็นตรงนี้นะครับมันสามารถหมุนเข้าหมุนออกครับได้นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ยึดติดกับเจ้าตัวสโคปนะครับเอาสโคปมา อันนี้ครับแล้วก็สอดเข้าไปในนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็ทำการล็อกหมุนให้แน่นนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราหมุนสโคป แน่นแล้วนะครับ เราก็ทำการติดตั้งโทรศัพท์ลงไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบันทึกวิดีโอไปด้วยนะครับว่าเวลาถ่ายแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ติดตั้งเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็ปรับ ให้มันตรงนะครับกับเจ้าตัวสโคปนะครับ เดี๋ยวผมพยายามหามุมเล็งนิดนึง แล้วก็ปรับหาจุดโฟกัสนะครับให้มันตรงกับเจ้าตัวสโคป อย่างนี้นะครับ อันนี้น่าจะได้แล้วซูมเข้าไป โอเคประมาณนี้นะครับนี่ พอซูมเข้าไปก็จะเห็นพอดีนะครับ ยากนิดนึง โอเคแล้วก็พื้นที่มันแคบนะครับโอเค นี่นะครับก็จะเห็นจุดโฟกัสอย่างนี้นะครับ ถ้าผ่านจากกล้องตัวนี้เราก็สามารถซูมเข้าไปได้นะครับ ก็จะเห็นนะครับอันนี้มันใกล้มันก็เลยจะเบลอนะครับถ้าถ่ายไกลๆภาพก็จะชัดนะครับนี่จะเห็นเส้นสโคปนะครับเวลาถ่ายอย่างนี้นะ โอเค โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายนิดนึงนะครับว่าอันนี้นะครับ มันสามารถปรับได้นะครับนอกจากปรับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา จากโทรศัพท์นะครับตรงนี้ก็สามารถปรับเข้าปรับออกได้นะครับซึ่งมันจะมีน็อตยึดตรงนี้นะครับส่วนจุดนี้ก็คือ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับสามารถปรับขึ้นแล้วก็ปรับลงได้นะครับส่วนอันนี้ปรับเอียงอย่างนี้เอียงซ้ายเอียงขวาอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวด้านนี้ ก็คือเจ้าตัวปรับจับสโคปนะครับ คือมันสามารถปรับได้ทุกระดับนะครับเพื่อให้สโคป เพื่อให้กล้องเนี่ยตรงกับเจ้าตัวสโคปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปถ่ายภาพไกลๆให้ดูนะครับว่าเวลาถ่ายไกลๆภาพมันจะชัดแค่ไหนและลองซูมสโคปกับซูมกล้องให้ดูนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราตัดภาพมาที่สโคปแคมนะครับซึ่งตอนนี้จะเห็นว่ามันไม่ชัดนะครับเพราะว่ากล้องมันอยู่ในระยะใกล้นะครับภาพจะเบลอแต่ถ้าเราซูมเข้าไปนะครับ ให้มันเต็มจอนะครับนี่ เราก็จะเห็น เจ้าตัวสโคปแคม เส้นเล็งได้ชัดขึ้นนะครับนี่ เห็นไหมครับ ซึ่งอันนี้ผมยังปรับองศาได้ไม่ละเอียดพอนะครับ ซึ่งสโคปมันไม่ได้ติดอยู่บนตัวปืนมันก็จะแบบ ปรับได้ยากนิดนึงนะครับมันก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาหน่อย เห็นไหมครับ แต่ก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับอันนี้ซูมโดยใช้กล้องนะครับ เดี๋ยวผมลองจะซูมโดยใช้เจ้าตัวสโคปนะครับ โอเคผมทำการซูม ระยะไกลๆนะครับโดยการซูมโดยสโคปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะซูมเข้าไปในกล้องอีกทีหนึ่ง อันนี้นะครับอันนี้ปรับ แล้วก็ซูมเข้าไปนะครับนี่ ก็สามารถเห็น ภาพเส้นเล็งได้ชัดเจนนะครับเห็นเป้าหมายได้ชัดเจนอันนี้ผมบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมยังปรับ ยังไม่ละเอียดนะครับในการองศาในติดตั้งกับกล้องนะครับแต่ก็พอให้เห็นภาพคร่าวๆก่อนนะครับว่า สามารถปรับได้ประมาณนี้นะครับโอเคครับและนั่นก็คือเจ้าตัวสโคปแคมของเรานะครับซึ่งราคาหลักร้อยนะครับที่ผมสั่งมานะครับหน้าตาเวลาติดก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่ช่องในมือถือนะครับก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้อย่างนี้นะครับนี่ก็ถ่ายวิดีโอในการ เวลาเราใช้งานนะครับจะได้เห็นการเล็งแล้วก็ระยะเป้าหมายที่ชัดนะครับเพื่อเก็บไว้เป็นผลงานได้นะครับในการถ่ายวิดีโอ ซึ่งก็ประมาณนี้ครับก็ด้วยราคาที่ไม่ได้แพงมากมันก็จะมีข้อจำกัดนิดหน่อยที่เราอาจจะต้อง adapt เอาเองนะครับเช่นตัวนี้นะครับถ้าจะติดกล้องเสริมก็อาจจะเป็น GoPro เล็กๆนะครับได้อีกตัวหนึ่งเพื่อถ่ายหน้าเราหรือถ่ายในระยะ ที่ไม่ใช่ในสโคปแคมนะครับ ส่วนอันนี้ก็ติดเปลี่ยนมาเป็นเจ้าตัวกล้องดิจิตอลก็ติดได้นะครับตรงนี้สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้อย่างที่ผมอธิบายไปทีแรกนะครับตรงนี้ก็เลื่อนออกทุกอย่างปรับได้หมดเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ เวลาผมลงไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน กับเจ้าตัวสโคปแคมหลักร้อยตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ